แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ลูก อยากให้เขามุ่งมั่นทำต่อไปโดยไม่กลัวล้มเหลว ควรทำยังไงอะคะ เอวามีเคล็ดลับมาบอกค่ะ คำนี้ทรงพลังมากๆนะคะ นั่นก็คือยัง แทนที่เขาจะเชื่อว่าตนเองนั้นน่ะทำไม่ได้ คุณช่วยเปลี่ยนความเชื่อเขาใหม่ โดยการพูดว่าใช่ลูก หนูยังทำไม่ได้ คำเล็กๆคำนี้คำเดียวเนี่ยจะทำให้ลูกเข้าใจได้ทันทีว่าเขากำลังอยู่ในเส้นทาง เขากำลังฝึกฝนอยู่ เมื่อเขาฝึกฝนไม่ช้าก็เร็ว เขาจะสามารถทำได้อย่างแน่นอน และเอวาอยากให้คุณนะนำคำนี้ไปใช้สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองด้วยเช่นกัน ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นเรื่องที่ยากๆ ที่คุณยังทำไม่ได้ในตอนนี้ มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณไม่สามารถทำได้เพราะว่าตอนนี้มันมีทักษะมากมายที่เราต้องเรียนรู้ใหม่ เราอยู่ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทักษะมากมายหลายอย่าง ที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ใหม่ ให้คุณใส่คำนี้เข้าไป คำว่ายัง ใช่ ฉันยังทำไม่ได้ ฉันกำลังอยู่ในเส้นทางของการฝึกฝนอยู่ ไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะทำได้อย่างแน่นอน และต่อไปนี้เอวาจะอธิบายรายละเอียดคู่มือเล่มนี้ค่ะ ใครที่กำลังสนใจและอยากรู้ว่าเล่มม่วงเล่มนี้จะช่วยให้คุณรู้วิธีนำทางลูก ให้สำเร็จบนพื้นฐานของความสุขสุดๆ ได้ยังไง เอวาจะเล่าให้ฟังค่ะ คุณจะได้รู้หลักสำคัญที่สุดของการดึงศักยภาพลูกออกมา แค่เรื่องนี้พ่อแม่ส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รู้และเข้าใจผิด รู้ไหมคะว่าความทรมานใจอย่างหนึ่งของลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกวัยรุ่นนะคะ ก็คือการที่เขารู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่เคยดีพอในสายตาพ่อแม่ เอวาเล่าเรื่องของเดวิดที่จะทำให้คนเข้าใจว่าหินทุกก้อนมีประติมากรรมซ่อนอยู่ และหน้าที่ของศิลปินคือค้นให้พบผลงานชิ้นโบแดง ซึ่งก็คือหน้าที่ของพ่อแม่อย่างเรานั่นเองค่ะ คุณจะได้รู้คำถามอันตรายที่ผู้ใหญ่มักใช้ถามเด็กๆ แต่คำตอบที่ได้จะไม่ช่วยให้ลูกค้นพบความเก่งของตัวเอง ในบทนี้มาพร้อมกับสองคำถามที่ดีกว่า ซึ่งคุณสามารถนำไปใช้ถามลูกได้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วก็ตาม คุณจะได้รู้วิธีสอนลูกตั้งเป้าหมายให้ได้ทุกอย่างทุกด้านของชีวิต รวมถึงวิธีสร้างแรงขับชั้นดีที่จะทลายทุกข้อจำกัดในการทำความฝันให้เป็นความจริง คุณจะได้รู้ทัศนคติสำคัญแห่งยุคที่กำลังได้รับการกล่าวถึง นั่นก็คือ growth mindset ในเรื่องนี้ ดอกเตอร์ แคโรล ดเวก ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาคนดังของโลก ท่านได้อุทิศเวลาค้นคว้าวิจัยยาวนานกว่า สามสิบ ปี จนได้วิธีปลูกฝัง growth mindset ตั้งแต่ลูกยังเล็กสู่ชีวิตไร้ขีดจำกัดที่เหนือกว่าในทุกมิติ แค่คุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วปลูกฝังลูกของคุณจะมีแต้มต่อมหาศาล มากกว่าคนทั่วไปที่ยังไม่รู้ ยังมีวิธีอื่นๆอีกมากมายที่รวบรวมไว้รอให้คุณมาค้นพบด้วยตัวเองในคู่มือเล่มนี้ หนังสือเนรมิตลูกจีเนียสและเรียนเก่ง ราคาเล่มละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับท่านที่ชอบฟังมีแบบ Audio Book ความยาวกว่า สาม ชั่วโมงเต็ม ทบทวนได้ตลอดชีวิตไม่มีจำกัดเวลา Audio Book หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท